ส่วนอุบัติเหตุ 7 วันอันตรายล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ 29 ธันวาถึง 4 มกราคม ล่าสุดเป็นตัวเลขของเมื่อวานนี้เนี่ยกุ๊ก
วันที่ 2 มกราคมเป็นวันที่ 5 นะคะของการรณรงค์อุบัติเหตุ 415 ครั้งมีผู้เสียชีวิตนะคะ 39 ราย มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 443 คนค่ะ รวม 5 วันอุบัติเหตุสะสม 2,753 ครั้ง ผู้เสียชีวิตสะสม 292 ราย ผู้ได้รับบาดเจ็บสะสม 2,855 รายด้วยกันนะคะ จังหวัดที่มีอุบัติเหตุสูงที่สุดก็คือเชียงใหม่ จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมมากที่สุดตอนนี้เป็นที่นครราชสีมา 12 รายด้วยกันนะคะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตัวเลขล่าสุดเสียชีวิตแล้ว 292 ราย และยังมีวันนี้กับวันพรุ่งนี้อีก 2 วันนะฮะที่จะนับในช่วง 7 วันอย่างที่เราบอกเนี่ยนะฮะ โอ้โห พูดถึงอุบัติเหตุความจริงกู้ภัยเขาต้องทำงานหนักหน่วงนะครับในช่วงวันหยุดเทศกาล
ใช่ค่ะ